อ้อยนะครับ เข้าไป สดๆนะครับ
อ้าวเด็กๆดูนะเพื่อนๆดูการคั้นน้ำอ้อยสดๆนะ
Yes.
อ๋อ
ทางนี้เราก็จะคายออกทางนี้นะครับ
โอเค
แล้วก็น้ำก็จะอยู่
อ๋อแล้วน้ำก็จะออกแบบนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับช้างน้อยรีวิวทั่วไทยกันอีกเช่นเคย
ช้างบอกให้พี่คนขายช่วย คั้นเปิดเครื่องคั้นให้ช้างดูใช่ไหมพี่เขาก็ใจดีทำให้อ้าวไหนบอกให้ท่านผู้ชมอุดหนุนพี่เขาหน่อยแล้ว
อย่าลืมเอาเงินกันเยอะๆนะคะ
อ้อยนะครับ เข้าไป สดๆนะครับ
อ้าวเด็กๆดูนะเพื่อนๆดูการคั้นน้ำอ้อยสดๆนะ อ๋อ
ทางนี้เราก็จะคายออกทางนี้นะครับ
โอเค
แล้วก็น้ำก็จะอยู่
อ๋อแล้วน้ำก็จะออกแบบนี้ ท่านผู้ชมดู
สดๆนะครับ
โอเค มาทานได้ที่วัดพระยาสุเรนทร์นะคะ
ได้หนึ่งแก้วแล้วนะครับ
โอ้ได้หนึ่งแก้วเลยนี่คือของเราพ่อค้าคั้นให้สดๆเลย
ถ้าจะกินสดกว่านี้ก็นี่แล้วนะเอาไปแค่เอาเลยนะ
สงสัยฟันน้องเพิ่งฟันน้ำนมหลุดไปเมื่อคืน สงสัยจะหลุดอีกเยอะเลย ดูสิ แห้งเจ๊กเลยดูดิไม่น่าเชื่อ
แม่ชิมดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสีสันก็จะสวยสวยนิดนึงนะครับอันนี้เป็นน้ำอ้อยคั้นสดๆใหม่ๆ
นี่คือน้ำสดๆจะเป็นสีแบบนี้
ใช่ครับ เราจะไม่ผสมน้ำไม่ผสมน้ำตาลแล้วก็ไม่ผสมสารกันบูดนะครับน้ำอ้อยของเราเป็นน้ำอ้อยสดแท้
ซึ่งมีความหวานอยู่แล้วไม่ต้องเติมสารใดๆเข้าไป
อย่างหนึ่งนะผมอยากจะบอกนะว่ามันคือน้ำสมุนไพรนะครับมันไม่ใช่น้ำผลไม้อย่างที่คนอื่นเขาคิดนะครับ น้ำอ้อยมีมามากกว่า 2,000 ปีแล้วนะครับ
ช่วยรักษา สรรพคุณหลายอย่างอย่างน้อยแก้กระหายแล้วตอนนี้ ช้างเปิดคลิปให้พี่เขาหน่อย เปิดคลิปให้พี่เขาหน่อย
เปิดคลิป
เร็ว เร็วช้างอยากชิมแล้ว ช้างอยากชิมแล้วเดี๋ยวจ่ายเงินพี่เขาด้วยอุดหนุนโอ้พี่เขาอุตส่าห์คั้นให้ดูเลยสด
สดๆเลยถ้าชิมแล้วบอกท่าน
ไม่เคยมีใครขอแบบนี้เลยนะครับคือคุณคือคนแรกเลยนะที่ทำให้ผม แรกเลย เป็นยังไง
โอเคไป กินครั้งแรกในชีวิตของเด็กคนนี้
บอกท่านผู้ชมว่าเป็นไงบ้าง
ไหนบอกท่านผู้ชมลูก
อร่อยมากินมะม่วงอะ
มันกินมะม่วง
รสชาติเหมือนมะม่วง
จริงเหรอ
ตาย
รสชาติเหมือนมะม่วง เป็นไงคุณพ่อ มาชิมได้ปะตอนนี้เรามางาน มาฆบูชาที่วัดพระยาสุเรนทร์เปิดคลิปเลยลูก3 2 2 1โอเค อย่าลืมมาทานน้ำอ้อยสดๆเพื่อสุขภาพกันนะคะขอบคุณพ่อค้ามากเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กดไลค์กด แชร์กด subscribe ให้ช้างน้อยรีวิวทั่วไทยนะคะบ๊ายบายจุ๊บ
โอเค